ผมถามว่าทำไมประเทศไทยมันถึงและห่วยแตกอย่างนี้น้ำท่วมขนาดนี้มึงยังไม่มีมาตรการวิธีการอะไรออกมามันชัดเจนจะแก้ยังไงจะช่วยเหลือยังไงอะไรยังไงนะ ผมถามว่าทำไมประเทศไทยมันถึงเป็นอย่างนี้คำตอบมันก็มาในหูผมเลยในหัวผมเลยมันบอกเพราะระบอบกษัตริย์นี่แหละที่มันทำให้เนี่ยได้พรรคห่วยๆได้พรรคระยำอย่างเงี้ยเนี่ยนะมาเป็นบริหารประเทศนะชาวบ้านก็นะชิบหายอยู่ทุกวันนี้เนี่ย คำตอบแรกมันขึ้นมาในสมองผมคำตอบที่สอง ชาวบ้านเขาเป็นคนพูดมา ชาวบ้านเขาพูดมาเนี่ยท่านผู้ฟังครับมันเป็นความคิดชาวบ้าน แต่คนอย่างอนุทินคนอย่างไอ้พวกพรรคส้มนะที่ไปหนุนให้อนุทินมาเป็นนายกเนี่ยมันคิดไม่ออกมันคิดไม่เป็น ชาวบ้านเขาพูดว่าไงท่านรู้ไหม ท่านรู้ไหมอ้าวใครตอบได้บ้างชาวบ้านเขาพูดไง ชาวบ้านเขาบอกว่าไอ้เหี้ยจังหวัดในประเทศไทยที่น้ำไม่ท่วมเนี่ย ก็ระดมเรือที่มีอยู่ทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยนะไปช่วยดี ไม่ต้องรอไปบอกว่าจังหวัดนั้นมีเรือกี่ลำมีอะไรต่ออะไรเรือจังหวัดใกล้เคียงที่น้ำไม่ท่วมก็เอาไปช่วยได้ ถ้าคิดเป็นนี่ชาวบ้านเขาคิดแบบชาวบ้านคิดแบบง่ายๆเนี่ยนะชาวบ้านเขายังคิดออกเขายังคิดเก่งเลย แค่ระดมเรือจากรอบๆเนี่ยนะจังหวัดที่น้ำมันไม่ท่วมเนี่ยนะเอาเรือเนี่ยเข้าไปช่วยเพราะว่าเวลาน้ำท่วมเนี่ยอันดับแรกเลยต้องนึกถึงเรือ ไอ้เหี้ยนะถ้ามึงไม่มีเรือเนี่ยมึงมีอย่างอื่นเนี่ยนึกไปยังไง อันดับแรกเลยก็ต้องเรือนะครับนอกจากเรือแล้ววันนี้เนี่ยนะทำไมมันโง่ถึงขนาดนั้น นะ มึงทำไมต้องปล่อยให้ชาวบ้านเนี่ยนะ โอ้โหต้องไปทนทุกข์ทรมานนะจมน้ำอยู่ วันนี้จะเปลี่ยนให้น้ำเนี่ยนะมันเป็นเหมือนสนามหญ้ามันเป็นเหมือนพื้นดิน มึงทำเรือหรือทำแพทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะไอเรือบ้านเรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่จมน้ำเนี่ยนะแล้วก็นั่นแหละครับคุณ จะไปทำอะไรก็ได้คุณจะไปตั้งศูนย์บัญชาการอยู่กลางน้ำอยู่ในน้ำอยู่ใกล้ๆชาวบ้านคุณจะไปสร้างโรงครัวขนาดใหญ่นะวันหนึ่งเนี่ยนะผลิตอาหารได้3 ล้าน 3 ล้านมื้อก็ได้อะไรก็ได้ มันทำได้ทั้งหมดแต่นี่ไม่มีรูปธรรมเหี้ยอะไรเลยนะเพราะอะไร เพราะว่านะ สถิตพงศ์บอกว่าให้เอาถุงพระราชทานไปแจกและก็ก่อนที่จะแจกอย่าลืมนะต้องถ่ายรูปออกมานะออกสื่อด้วยนะ ว่าเป็นถุงพระราชทานนะและก็จากราชินีจากในหลวงด้วย ไอ้ชิบหายชาวบ้านเขาเดือดร้อนอย่างนี้เนี่ยนะมึงยังต้องรอว่าเอานะให้ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วเดี๋ยว เอาถุงพระราชทานไปแจกและแจกแล้วก็ถ่ายรูปออกมาด้วย นี่แหละความคิดนี่แหละความคิดคือแก้ปัญหาให้ประชาชนเหรอไอ้ประชาชนเขาเรียกหาทักษิณเขาบอกว่าดีเลยนะพอเกิดภัยพิบัติอย่างนี้นึกถึงทักษิณเพราะอะไรล่ะ มึงโทษไม่ได้โทษไม่ได้มึงทำกันเองทั้งนั้น แล้วไอ้พรรคส้มอมสากวันนี้นอกจากอมสากแล้วแม่งน้ำท่วมปากด้วยนะ มาถึงวันนี้แล้วมันยังบอกว่าไม่เห็นมีความผิดอะไรที่จะต้องไปอภิปรายไม่ไว้วางใจและหลอกประชาชนอยู่นั่นแหละบอกว่าถ้าไปอภิปรายไม่ไว้วางใจเดี๋ยวแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ถ้าแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ก็กลายเป็นว่าเพื่อไทยทำให้แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ไอ้ห่าไอ้ที่มึงผ่านมากี่สมัยแล้ว ที่แก้ไม่ได้นะเพราะเพื่อไทยหรือเปล่านะไอ้แก้ไม่ได้นะเพราะใครไอ้ที่แก้ได้นะเพราะใคร รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีทั้งแก้ได้และแก้ไม่ได้ ไอ้ที่แก้ได้เนี่ยเพราะว่าวังมันให้แก้ได้ ไอ้ที่แก้ไม่ได้เพราะวังมันไม่ให้แก้มันแก้ไม่ได้ขนาดมันรวมกันหมดแล้วทั้งเพื่อไทยทั้งไอ้ก้าวไกลทั้งไอ้ภาคประชาชนนะ รวมกันหมดแล้วก็จะแก้ไม่ได้ และวันนี้ไอ้ที่แก้เนี่ยนะแก้ไปแล้วก็ไม่ใช่ได้อะไรประชาชนไม่ได้อะไรเลยครับท่านผู้ฟังได้แต่พวกนักการเมืองได้นิดหน่อยแต่ประชาชนจะไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าแก้ให้ตายอำนาจ สูงสุดก็ยังเป็นของกษัตริย์และกษัตริย์ก็จะเป็นผู้ใช้ และแก้ให้ตายก็ยังมีกฎหมายหมิ่นสถาบันกษัตริย์อยู่แก้ให้ตายก็ยังมีกฎหมาย112อยู่แก้ยังไงยังไงแม่งก็ยังเป็นรัฐธรรมนูญเผด็จการและเป็นเผด็จการที่ซ่อนรูปนะอันตรายยิ่งกว่าอีก ดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้าใครเนี่ยนะเข้าใจหลักการแล้วให้ช่วยบอกกันต่อไปว่า ถ้าพรรคส้มบอกว่าเนี่ยนะทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อประโยชน์ของประชาชนโดยการแก้รัฐธรรมนูญคุณสวนกลับไปเลยว่ามันไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนแต่มันทำเพื่อประโยชน์ของมึงเพราะว่ามึงจะได้ไปร่วมกับพรรคน้ำเงินเป็นรัฐบาลคราวหน้าไงมึงยอมหลอกประชาชนมึงยอมไปอุ้มพรรคน้ำเงินมาและมึงเห็นไหมนะมันชิบหายไปทั้งประเทศวันนี้มันชิบหายเพราะใครเพราะมึงอุ้มน้ำเงินมาเป็นรัฐบาลเพราะน้ำเงินมาเป็นรัฐบาลเพราะอนุทินเป็นนายกนี่แหละที่มันชิบหายทั้งประเทศนะเห็นแล้วยังล่ะ เห็นด้วยกับผมไหมเห็นด้วยกับผมไหมเห็นด้วยกับผมก็หมายเลขหนึ่งมา นี่วันนี้เราด้นกันเลยวันนี้เราจัดรายการแบบด้นสดๆกันเลยนะ ใครเห็นด้วยกับผมก็หมายเลขหนึ่งมา ว่าที่มันชิบหายวันนี้เนี่ยมึงจะมาอ้างว่าที่ไปจับมือน้ำเงินประชาชนจะได้ประโยชน์วันนี้ที่มึงจับเงินกับจับมือกับน้ำเงินเนี่ยนะไอ้ส้มที่มึงจับมือกับน้ำเงินเนี่ยวันนี้เนี่ยนะ นอกจากว่าประชาชนไม่ได้ประโยชน์แล้ววันนี้แม่งชิบหายทั้งประเทศแค่น้ำท่วมเนี่ยนะแค่น้ำท่วมแค่นี้มึงจะแก้ปัญหาไม่เป็นเลยนี่ถ้าโดนสึนามิอีกทีกูว่าตายแม่งเรียบเลยนะเหม็นเน่าประเทศไทยเหม็นเน่าไปเป็นปีละนะ นี่ขนาดว่าน้ำท่วมขนาดนี้เนี่ยนะขนาดน้ำท่วมเนี่ยบ้านราชินีอย่างนี้เนี่ยนะมึงรอแต่จะไปแจกถุงยางชีพเพื่อจะเอาหน้าให้ชิบหาย นี่นะครับท่านผู้ฟังครับ ผมพูดแล้วผมตรงๆอย่างเงี้ย ไม่เข้าหูใครนะช่างแม่มัน นะก็บอกแล้วนะก็บอกแล้ว รายการของเราพูดจริงพูดตรงเจาะลึกไม่เกรงใจใคร ประชาชนเดือดร้อนจะตายหาวังแม่งก็คิดจะประชาสัมพันธ์วังนะ วันนี้แทนที่จะโอ้โหระดมเนี่ยนะเรือทั้งหมดมีอยู่เท่าไหร่นะจังหวัดใกล้เคียงระดมกันมานะครับไอเรือบัสเรืออะไรต่ออะไรสารพัดเนี่ยเอาเข้ามานะ ไม่ต้องให้ประชาชนเดือดร้อนน้ำท่วมเดี๋ยวมันก็ลดลงแต่ระหว่างน้ำไม่ลดเนี่ยนะเรือเล็กๆเนี่ยพายคือเรือเล็กๆเนี่ยนะเข้าถึงบ้านชาวบ้านเนี่ยอาหารเลยแจกให้ถึงบ้านนะให้เขานอนชั้นบนถ้าไม่มีนอนชั้นบนก็ทำแพ ให้เขาไปนอนในแพก็ได้เนี่ยนะเอาเรือบ้านไปทำให้เขานอนในเรือบ้านแต่มุงหลังคาเอา แม่งทำได้ทั้งนั้นแหละแต่วันนี้มันไม่ทำวันนี้มันรอจะถุงยางชีพจากวัง เอาถุงยางชีพไปแจกเอาถ่ายรูปทำหล่อๆเหมือนในพรรคส้มนะเวลาเขาเดือดร้อนมึงไปทำคอนเทนต์ไอ้ชิบหาย นี่ท่านผู้ฟังครับของผมว่าของผมตรงๆเนี้ย เห็นด้วยไหมล่ะ ดังนั้นเนี่ย คนวันนี้เขาคิดถึงทักษิณเขาคิดถึงอุ๊งอิ๊ง คราวที่แล้วน้ำท่วมเหมือนกันอุ๊งอิ๊งมาน้ำท่วมมันก็น้ำท่วม และอุ๊งอิ๊งเขาไปช่วยนะไปถามคนทางเชียงใหม่เชียงรายทางที่เขาโดนน้ำท่วมดูดินะสมัยอุ๊งอิ๊งอยู่เนี่ยนะอุ๊งอิ๊งเขาไม่ได้ทำคอนเทนต์นะ แต่เขาไปช่วยเหลือประชาชนจริงๆนะครับ วันนี้นะ เขาคิดถึงทักษิณเขาคิดถึงอุ๊งอิ๊ง ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง ประชาชนเท่านั้นที่ท่านตัดสินใจเอา ยิ่งมาวันนี้ นะ มาวันนี้เนี่ยนะพอเห็นว่าไอ้พวกนะ นักการเมืองไหลออกจากพรรคเพื่อไทยไปอยู่พรรคน้ำเงิน นะท่านก็บอกว่าโอ้โหนี่แหละนะน้ำเงินมันตกต่ำแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านผู้ฟังครับ ไอ้คนที่ไหลออกไปจากพรรคน้ำเงินนั้นไอ้คนที่ไหลจากพรรคเพื่อไทยไปอยู่พรรคน้ำเงินนั้น คือท่านอย่าไปเสียดาย ท่านอย่าไปเสียดายครับนี่ผมพูดให้พี่น้องประชาชนฟัง คือนักการเมืองพวกนี้มันไม่ได้ไหลจากน้ำเงินไปอยู่กับภูมิใจไทยอย่างเดียวเมื่อก่อนมันก็ไหลจากที่อื่นมารวมกับเพื่อไทย และวันนี้มันไหลจากเพื่อไทยไปแต่คนที่อยู่เพื่อไทยมาตลอดและวันนี้ก็ยังไม่ไปเขาก็ยังอยู่อันนั้นกลับสำคัญครับ ไอ้พวกที่ไหลเข้าแล้วก็ไหลออกไหลออกแล้วก็ไหลเข้าพวกนี้มันไม่สำคัญหรอกครับนะ ไอ้ของจริงเนี่ยคือมันอยู่แล้วมันก็ยังอยู่ต่อตั้งแต่ไทยรักไทยจนมาถึงวันนี้ก็ยังอยู่อันนั้นแหละของจริง ดังนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับมันลอกคราบเพื่อโต นะครับไอตอนมันลอกคราบเนี่ยนะมันก็ต้องใช้เวลาเพราะมันยังไม่แข็งแรง แต่ว่าพอเริ่มหนังมันเริ่มแห้งนะคราบมันลอกไปแล้วหนังมันเริ่มแห้งนะหนังใหม่มันเริ่มขึ้นมาทีนี้มันจะโตไวนะเหมือนกับงูเหลือมอ่ะเหมือนกับงูเห็นไหมถ้ามันไม่ลอกคราบเนี่ยนะมันจะไม่โตขึ้น แต่ที่มันโตขึ้นเนี่ยมันต้องลอกคราบก่อนวันนี้พรรคเพื่อไทยก็เหมือนกัน วันนี้มันลอกคราบเอาคราบเหี้ยออกไปนะเหลือแต่คราบดีๆเอาไว้ นะวันนี้พรรคเพื่อไทยมันเอาคราบเหี้ยออกไปมันเหลือแต่คราบหงส์นะหงส์ออกไปนะไอ้เหี้ยออกไปเหลือแต่หงส์วันนี้แล้วก็ไอ้พรรคภูมิใจไทยมันก็เลิกมันก็เอาไอ้พวกนี้แหละพวกเหี้ยอะไรเข้าไป นะ เดี๋ยวมันก็รู้แหละนะ ที่เขาบอกว่าฝนตกขี้หมูไหลเนี่ยนะ ฝนตกขี้หมูไหล คนจังไรนะไปรวมกันเนี่ย ให้มันไปรวมกันเถอะเดี๋ยวก็รู้แหละนะครับท่านผู้ฟัง